สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ jibbilittle นะคะ จะมาทำคลิปวิดีโอที่สอนวิธีการเลือกซื้อ JIBBIJUG นั่นเองก็คือจะเป็นคลิปเนี่ยที่1คลิปสั้นๆนะคะ จบในคลิปเดียวเลย อุ๊ยและอย่าลืมนะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันเนี่ยพี่จิบบี้อยากให้กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวคราวหลังพี่จิบบี้เนี่ยจะได้ทำคลิปมาสอนเพิ่มมากขึ้นนะคะ สรุปสั้นๆง่ายๆ ถ้าร้านเรานะคะ อธิบายเรื่องแก้วก่อนแก้วหลักๆ จะมีอยู่แค่2ไซส์คือ 200 ml 300 ml นะคะ อีกไซส์หนึ่งที่พี่จิบบี้ชอบมากๆเลยอะ่ะ มันเป็นแก้วชานะ แต่หน้ากว้างนะพี่จิบบี้ซื้อมาของ Maxwell นะคะ ไซส์เท่ากันเลย แต่ถ้าเราดูดีๆ อันนี้จะกว้างกว่านะคะ แล้วก็จริงๆ แล้วใส่นมได้น้อยเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้พี่จิบบี้รู้สึกว่ามันเหมาะกับโรนินเนาะโรนิน original ต่างๆนะ ตัวเล็กต่างๆ เพราะว่ามันเข้ากัน เวลาดูว่าเอ๊ะเราจะใช้ jug มันเหมาะยังไง ก็เอาตูด jug นะคะวางประมาณนี้เนาะ ความสูงอ่ะเป็น 2 เท่า ถือว่า perfect นะคะ ต่อไปถ้าตัวเนี้ยมาใช้กับตัวเนี้ยอ่ะรุ่น 420 ml Magicians นะคะ Warrior X-Men แล้วก็ Super Women ที่เราเทลาย basic เนี่ยบอกเลยว่าเทดีมาก เพราะว่าความสูงเนี่ยมันทำให้ลายผักเนี่ยผลักไปได้ง่ายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงเยอะนั่นเอง แต่ถ้าเป็นลายวาดพี่จิบบี้มองว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่ไปสำหรับแก้วหน้านี้เนาะพี่จิบบี้ก็จะชอบใช้อีกอันหนึ่งอย่างที่บอกก็คือว่าไซส์เดียวกันเลยแต่ว่าหน้ากว้างกว่าทำให้เรามีที่เหลือค่ะที่จะ move มือนะคะพี่จิบบี้แนะนำนะตัวนี้คือใช้ตัวโรนินอ่ะสรุปง่ายๆเลยโรนินนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากจะมีแค่จักเดียวแล้วที่ร้านใช้แก้วเล็กอยู่ที่ 200 ml มือเล็กค่อนข้างที่จะเล็กนะคะแล้วก็เป็นคนไม่ชอบจักหนักๆ ตัวนี้ทำให้หนักเพิ่มได้โดยการที่เราคุมน้ำหนักเองนะ แต่การที่จักเบาเนี่ยข้อดีของเขาคืออะไร เวลาเราไปลายวาดเราจะวาดได้เร็วเราจะสะบัดได้หลายครั้งทำให้เรามี layer เยอะกว่าคนอื่น และพอที่มันเบาเนี่ยเบาแต่ไม่ได้เบาเกินไปนะคะ เป็นน้ำหนักที่คิดมาแล้วนะ พอมันเบาเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะยกลาก lift drop ได้เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ย jug นี้นะคะ ถ้างบน้อยใบเดียวแล้วใช้แก้วนี้นะคะ ซื้อใบนี้ค่ะ ได้ตั้งแต่ basic จนถึงลายวาด ถ้าเราไม่สนใจลายวาดเลย เราอยากที่จะทำ basic ให้ดีให้สวยกริบ แล้วเราใช้แก้วนี้นะคะ หรือแก้วที่ใหญ่ขึ้นนะนิดหน่อยได้แต่ยังไม่ถึง 300 ml นะ ให้ใช้รุ่นนี้ก็คือ 420 ml นั่นเองนะ จะเป็น Magicians X-Men Superwoman ได้หมดนะ ถ้าเน้น basic นะคะ อันนี้ทำให้เทง่าย กาแฟเหนียว กาแฟ2ช็อตนะคะ กาแฟ gassy กาแฟฟองเยอะอะไรอย่างเงี้ย น้ำหนักตัวนี้จะช่วยให้ลายไหลและก็ผลักไปข้างหน้านะคะ เช่นเดียวกัน แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเป็นรุ่น 420 ml อยากจะวาดรูปด้วย ให้ซื้อ 2 รุ่นนี้นะคะ Magician นะคะ แล้วก็ Super Women นะ Basic ด้วย อยากวาดรูปด้วย ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูความต่างนะคะของตัว
ตัวปากของ Magician จะโค้งออกนะคะ แล้วก็ Super Woman เนี่ยจะโค้งเข้านะคะ
แต่ถ้าเกิดอยากวาดรูปด้วยแนะนำว่าแก้วนะคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะที่ร้าน โอเคนะ เหมาะกับการวาดรูป ถ้าเป็นหน้าแคบแล้วประมาณ 200 ml เท basic 2 ตัวนี้ได้เหมือนกันนะ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าแบบเพิ่งหัดเริ่มมีปัญหาใช้อันไหน นี่ค่ะ X-Men สำหรับคนที่ชอบหน้าตัดตรงนะ หรือ Air Force นะคะนะตัวนี้จะหนัก 190 หนักกว่านิดนึง ตัวนี้หนัก 180 นะคะ ตัวนี้จะสูงนะคะ ช่วยให้เทลงได้ง่าย ใครที่มีแก้วที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ก็คือไปอันนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่าไปได้เยอะเลย แล้วก็ jug เนี้ยสามารถตีแล้วก็ฟิตในแก้ว Take away ได้หมด ถ้าเราเปิดคาเฟ่นะคะ แล้วเราใช้แก้ว Take away อยู่ที่ประมาณ 10-12 ออนซ์เนี่ย แล้วเราอยากที่จะประหยัดนม อยากที่จะซื้อแค่ jug เดียว ซื้อ 420 ml ค่ะ เพราะว่าแก้ว Take away นะคะ ไซส์ใหญ่เนี่ย เราจะใส่ espresso shot อยู่ที่ประมาณ 45-60 ml อยู่แล้ว ถ้าเราตีนมนะคะ ใน jug แล้วก็เอามาเทข้างบน ก็จะพอแล้วก็ปิดฝาได้เลย ก็คือทำให้ jug รุ่น 420 ml เป็น jug ที่ขายดีที่สุดในออสเตรเลีย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบาริสต้าจะใช้ตอนกลางวัน ลูกค้าน้อยและอาจจะเหลือแค่ค่อยๆเข้ามาคน 2 คนเขาก็จะเอา jug ที่เขาใช้ตอนเช้าเนี่ยไปล้าง แล้วก็จะเหลือแค่ jug เดียว เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเราใส่นมน้อยกว่านิดนึงก็คือจะฟิตทั้ง 6 8 10 12 เลยแล้วก็เรามาต่อกันเลยนะคะ ด้วย jug 600 ml นะคะ 600 ml เนี่ย บอกเลยว่าง่ายๆมาก PGB มีแค่อันเดียวนะคะสำหรับปากแหลมนะคะ ปากมนมีเยอะมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูปากก่อนนะ ปากจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นคนที่ทำลาย basic ให้ซื้อ Musketeer 1 หรือ Musketeer 2 Musketeer 1 หูเล็ก Musketeer 2 หูใหญ่ น้ำหนักประมาณ 240 ไม่ได้หนักเกินไปนะคะ แต่ว่าหนักกำลังดีสำหรับลายผลัก ก็คือลาย basic นั่นเองสำหรับสายวาดรูปนะคะ แล้วเป็นคนที่ทำ take away บ่อยๆ ยุ่งนะคะ ไม่ต้องการ jug หนัก เพราะว่า jug หนักเนี่ยเวลาที่เรา move ตัวเนี่ยจะทำให้ช้า อ่ะ ให้เลือก 2 ตัวนี้ Musketeer 3 และ Musketeer 4 นะคะ อันนี้สายวาดรูปตัวจริง อันนี้กลางๆ แต่ว่าใครที่ต้องการที่จะซื้อจาก 600 ml นะคะ ไปสำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะก็คือแก้วนี้นะคะ 300 มิลนะคะ ให้ใช้ Iron Man เลย เท basic ดีมาก เทได้ทุกลายนะคะ แล้วก็ลายวาดเลิศสังเกตว่าหูเนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะคะ กับ Musketeer 4 กับ Iron Man นะคะ คือเป็นหูที่ออกแบบมาสำหรับการวาดโดยแท้นะคะนะสุดยอดเลย Musketeer 3 Musketeer 4 แล้วก็ Iron Man เนี่ยเป็น jug เบานะคะ แต่ไม่ได้เบาเกินไปนะคะ เวลาที่หนัก 200 แล้วมาเทในแก้วเล็กแบบนี้ คือ 200 พอมาเทสะบัดด้วยเนี้ยเฮ้ยง่ายมากขึ้นดี แล้วก็เวลาที่เราเอาไปวาดด้วยแก้วใหญ่ วาดง่ายค่ะ เบานะคะ วาดดีมากๆเลยอ่ะและสำหรับคนที่มือใหญ่ชอบเทลาย basic เป็นหลักแต่อยากจะได้ jug ใหญ่ๆ นี่เลยค่ะ 700 ml ชื่อซูโม่นะคะ เหมาะกับอันนี้มากๆ เทลาย basic ได้แล้วก็เทในแก้วเล็กได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเพราะอะไร jug เนี้ยใหญ่กว่าตัว Musketeer นะคะ สังเกตดูนะ ดูนะ ซูโม่ Musketeer ฮะ Musketeer 4ซูโม่ดูนะคะ อ้วนกว่ามาก แต่หนักแค่ 200 กรัมเท่านั้นเอง ตัวนี้จะเป็นสายแบบลาย wing ลายพุ่งวาดรูปได้เหมือนกันนะคะ สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นไซส์ 600 ml เนี่ย ถ้าใครชอบปากแหลมซื้อ Musketeer ค่ะ Musketeer เนี่ย มี 1 กับ 2 หนัก 240 กรัม 3 กับ 4 หนักแค่ 200 กรัม อ่ะ คือเลือกเลยว่าฉันจะวาดรูปไหม ถ้าฉันไม่วาดรูปเลือก Musketeer 1 และ 2 หูเล็ก 1 หูใหญ่ 2 Musketeer 3 Musketeer 4 สำหรับสายวาดรูปนะคะ ถ้าคนที่มือกว้าง Musketeer 3 คนที่มือเล็ก Musketeer 4 นะคะ และสำหรับคนที่ชอบ jug ที่ใหญ่ๆอ้วนๆนะคะได้ทั้ง basic wing แล้วก็วาดเนี่ย ให้ซื้อซูโม่นะคะ เป็น jug ที่เบาแค่ 200 กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวที่พี่จิบบี้ชอบมากๆสำหรับสายวาดที่จะเอาไปแข่งระดับ world เนี่ย แนะนำให้ซื้อ Iron Man ค่ะ น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็เทลายวาดเห็น shadow สวยงามมากๆเลย ส่วนตัว basic อื่นๆก็แล้วแต่ชอบกันนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ที่พี่จิบบี้ผลิตออกมาเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว ตัวนี้นะคะ ถ้าใครมีนี่คือโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะตอนนี้ที่ไทยไม่มีขายแล้วนะคะ สังเกตนะตูดจะเป็นแบบนี้ รุ่นนี้เรียกว่า Original นะคะ สังเกตปากจะเป็นมนแบบนี้ คือรุ่นนี้พี่จิบบี้ชอบเพราะว่าความสูงของเขาอยู่ที่ 9.5 cm นะคะ เวลาที่เรา steam นมเนี่ยจะไม่หกไม่ล้นนะสำหรับเครื่อง commercial แรงๆ ทีนี้รุ่นนี้นะคะเป็นงานมือ อันนี้ก็บอกเลยว่างานมือเนี่ยตรงบางคนได้ไปเนี่ยจะมีความไม่เท่ากัน เล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็น jug ที่พี่จิบบี้ใช้ตีนมนะคะเราเป็นรุ่นที่2เลยนะ ในขณะนั้นเองเนี่ยพี่จิบบี้ก็เกิดไอเดียขึ้นมาทำปากแหลมขึ้นมานะคะ ซึ่งปากแหลมของพี่จิ๊บจะเป็นแหลมที่เหมือนคล้ายๆนก แล้วก็มีคอที่โค้งนะคะ รุ่นแรกก็คือตัวนี้เลย คือเป็นการปรับนะคะ จากตัว original มาเป็นตัวนี้ ทำไมตัวนี้ถึงดีกว่า original สังเกตนะคะว่าเนี้ยพี่จิบบี้เปลี่ยนตัว Mother Mold ใหม่นะคะ ให้ตูดกว้างขึ้น คือตัวเนี้ยเบานะคะ หนัก 140 เวลาสะบัดอะไรอย่างเงี้ย คือกำลังเริ่มแรกๆอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าเราเจอกาแฟที่หนาเหนียวเกินไปอ่ะ ตัวตูดเขาไม่มีพลังผลักนะคะ พี่จิบบี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้ตูดจะอ้วนกว่านะ รุ่นนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ มีสีดำกับสีทองนะ ที่ชอบมากเพราะว่าฐานตรงนี้จะมา support palm แบบนี้นะคะ แบบนี้ อ่ะ ปากเป็นแบบนี้นะคะ คือถ้าเราสังเกตจริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้แหลมเปียวนะรุ่นเนี้ยจะแอบมีความมนนิดนึงเนื่องจากว่าพี่จิบบี้จะมีรุ่นแหลมคือตัว Warrior นะตัวเนี้ยเท basic ดีมากสำหรับคนที่เริ่มนะคะบอกเลยว่าคนที่เริ่มเนี่ยถ้าเราไปใช้จักหนักฝึกสะบัดไม่ไปนะต้องฝึกจักเบาๆนะคะฝึกสะบัดให้เป็นก่อนแล้วเวลาที่จักเบาเนี่ยเราสามารถเพิ่มน้ำหนักหรือลงน้ำหนักได้ถ้าเรารู้ว่ากาแฟเราเหนียวเราก็เพิ่มน้ำหนักนะถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ากาแฟเราไม่เหนียวเราก็สะบัดไปเรื่อยๆทำไมจักนี้เป็นจัก favorite ของพี่เลยจักเนี้ยพี่จิบบี้เอาไว้วาดรูปคือลายต่างๆที่วาดในแก้วที่ไปแข่ง Worlds เนี่ยคือประมาณ300 ml เนี่ยมันจะต้องใช้จักอีกไซส์หนึ่งแต่ลายพวกนั้นเนี่ยเวลาเอามาลงในแก้ว200 ml ถ้าไม่ใช่จักนี้พี่จิบบี้ทำไม่ได้นะคือ1มันเล็ก2พี่จิบบี้เป็นคนมือเล็กนะคะแล้วตรงเนี้ยมัน support palm พอดีทำให้ palm เนี่ยมีที่วางนะคะทำให้การวางของเราเนี่ยแนบชิดจักตูดไม่ห้อยนะคะถ้าจักตูดห้อยเนี่ยบอกเลยว่าคุณวาดไม่ได้เพราะว่าน้ำเนี่ยจะ liquid จะลงไปที่ลายก่อนนะแล้วก็จะไม่มีโฟมโฟมจะเหลืออยู่ที่ตูดเยอะเกินไปนะคะก็จะเบลออ่ะนี่คือรุ่นต่อไป ในขณะนั้นเองเนี่ยพี่จิบบี้ก็รู้แล้วว่าโอเคเราจะต้องทำอีกรุ่นหนึ่งก็คือผลิตออกมาคือเป็น 420 ml รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ดังและก็ปังมากชื่อว่า Warrior แต่ตอนที่แรกที่พี่จิบบี้ผลิตน่ะโหพี่จิบบี้ค่อนข้างที่จะเล็กว่าพี่จิบบี้ผลิตให้ตัวเองใช้นะคะคือเนี่ยพี่จิบบี้เป็นคนมือสั้นนะคะเล็กนะก็จับถนัดคือจริงๆเป็นคนชอบจับหูที่ค่อนข้างที่จะแคบติดกับตัวเพราะว่ามันทำให้อุ้งมือของเราอะค่ะติดกับตูดนะคะแล้วตูดไม่ห้อยนะเทดีมากๆเลย อ่ะรุ่นนี้อ่ะดูปากก่อนนะดูปากแบบนี้ แหลมเปียวมากนี้ผลิตออกมาเสร็จนะคะตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะ Warrior เดี๋ยวจะขอเล่านิดหนึ่ง ต่อไปหลังจากนั้นเนี่ยก็คือแบบมันหมดพี่จิบบี้ก็ผลิตรุ่น2ในการเปลี่ยนหูให้ใหญ่ขึ้นสังเกตนะคะจับถนัดง่ายขึ้นเพราะว่าฝรั่งก็จะเริ่ม complain ว่าเอ๊ะทำไมหูเล็กจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเป็นรุ่นที่3รุ่นที่3เนี่ยเนื่องจากว่าเปลี่ยนเป็นเลเซอร์แล้วสมัยก่อนครั้งแรกยังไม่มีเทคโนโลยีนี้นะคะ แล้วพอครั้งต่อไปก็เริ่มมีละประมาณนี้เนาะเป็นแบบนี้นะคะ หมดแล้ว Warrior 1 2 3 คือหมดแล้วนะคะก็คือเราไม่ต้องพูดถึงแล้วกันแต่ว่าพี่จิบบี้ก็คืออยากจะเล่าให้ฟัง พี่จิบบี้ก็ทำ400 ขึ้นมา ก็คือกลางๆคือไม่เล็กไม่ใหญ่ไปก็คือชื่อ Kendo รุ่นนี้ก็จะขายดีในซาอุดิอาระเบียนะคะสังเกตนะคะโลโก้จริงๆจะเป็นแบบนี้นะคะมีการตัดทอนนะคะถ้าของปลอมจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ คือคล้ายๆดูคล้ายๆแต่คือไม่ใช่เลยนะคะก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะซึ่งรุ่นนี้นะคะ Kendo ตัวนี้ปากจะค่อนข้างที่จะสั้นสำหรับคนที่ลงน้ำหนักมือนะคะแล้วแรงเกินไปเนาะแล้วก็เป็นคนที่เทติดผิวอยู่แล้วนะเพราะว่าปากสั้นแต่บางคนที่เทติดผิวแล้วเขาสะบัดแรงเกินไปเนี่ยแล้วมันหกล้นหรือเคยไหมบางลายมันขาวอะไรเงี้ยอันเนี้ยต่อให้คุณเทยังไงอะลายก็จะอยู่ตรงกลางเนาะมีทั้งหมด2รุ่นก็คือ 0.7 และ 0.8 อยู่ที่น้ำหนักนะคะว่าเราชอบเบาหรือชอบหนัก อ่ะรุ่นนี้ก็ผ่านไปจิบบี้ก็มีคนเรียกร้องมาว่าอยากจะได้ Warrior Warrior อ่ะโอเคเราก็เลยผลิตขึ้นมาใหม่ อ่ะแล้วก็ถ้าเรามาดูนะคะรุ่นนี้ 420 ml เหมือนกันเลยนะแต่ว่าเตี้ยกว่านิดนึงแล้วก็ตูดกว้างกว่านะคะก็จะมีพลังผลักเยอะอันนี้ก็ตูดเล็กกว่าแค่นิดเดียวแบบน้อยมากแต่ว่าพี่จิบบี้ต้องการให้มันสูงขึ้นแล้วก็มีความจุเนี่ยอยู่ที่ 420 ml เหมือนกันเดะเลยนะคะรุ่นนี้ทำให้เราตีนมได้ง่ายขึ้นเพราะว่าจากเป็นทรง ฐานกว้างแล้วหน้าแคบนะคะมันก็จะหมุนเป็น vortex ของมันเองโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนมุมเยอะนะ ปากจะเป็นแบบนี้อันนี้เหมือนคล้ายๆปากนกกระจิบนะคะปากจะมีคำเว้าออกเนาะซึ่งตัวนี้นะคะมันไม่ได้สั้นไปไม่ได้ยาวไป เป็นตัวที่ปังมากๆ Magician หนึ่งมันไม่ได้ยาวไปมันไม่ได้สั้นไปคือทุกคนใช้ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาเฉพาะทางแล้วก็อันนี้นะคะรุ่น 420 อันนี้ตัวใหม่เลยนะคะทุกคนเห็นนะคะตัวนี้เรียกว่า Super Women นะคะเป็นตัวที่เอาตัว Magician ที่เป็นปากโค้งออกนะคะมาโอเคนะ ให้โค้งเข้าทุกคนเห็นไหมคะว่าอันนี้โค้งเข้าและอันนี้โค้งออก ทำไมพี่จิบี้ต้องทำตัวนี้เพราะว่าปากสไตล์แบบนี้เวลาที่เราสะบัดเนี่ยมันจะทำให้เห็น shadow ชัดขึ้นนะคะก็จะมีงานมีมิติมากขึ้นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเหมือนกันเลยนะคะเป็นทรงเดียวกันนะคะรุ่น Magician จะเป็นสี matte นะคะและรุ่น Warrior X-Men นะคะมันจะเป็นสีเงาทำไมถึงชื่อว่า Warrior X-Men X-Men เกิดจากการ mutation กันนะคะของตัว Magician แล้วก็ ตัว Mother ของมันก็คือเป็นรุ่นสุดท้าย อ่ะ Warrior 3 ดูนะคะกว้างแหลมยาวแบบนี้นะ Warrior 3 X-Men นะคะจะมีความคล้ายๆนะคะ แหลมกว่ายาวกว่านิดนึงเนื่องจากว่าทรงตัวนี้มันสูงนะที่ตูดก็จะมีโลโก้นะคะชื่อ JIBBIJUG นะแบบนี้นะคะเป็นหูแบบนี้จับดีมากเลยนะคะดีไซน์มา เข้ามือสุดทำไมถึงต้องทำตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ผลิตมาเพื่อแก้ปัญหานะคะตอนหลังเนี่ยพี่ได้เปลี่ยนวิธีการคิด Product ใหม่นะคะ Product ของพี่เนี่ยนอกจากที่จะต้องเท lattart ดีแล้วยังต้องช่วยแก้ปัญหานะคะและก็ต้องสวยด้วยอ่ะ สังเกตนะเวลาที่คนเพิ่งฝึกเทเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกลัวหก ครั้งแรกเนี่ยเราควรจะหักแก้วใช่ไหมคะแต่พอเขาจะเทปุ๊บเขาคืนแหละ ในกรณีอย่างเงี้ยถ้าเราใช้จักที่ปากค่อนข้างสั้นนะบอกเลยว่าลายไม่มานะคะเพราะฉะนั้นพี่จิบบี้เนี่ยก็เลยคิดสไตล์ที่ค่อนข้างที่จะยังยาวอยู่เพื่อให้นมเนี่ยไป touch surface ได้ง่ายขึ้นต่อให้คุณคืนแก้วเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจักนี้จะเป็นจักสำหรับคนที่เพิ่งฝึกนะคะแล้วยังไม่รู้มือซ้ายกับมือขวาเนี่ยยังไปด้วยกันไม่ค่อยได้ก็คือว่ามักจะคืนแก้วตรงเร็วเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะให้ใช้รุ่นนี้และรุ่นสุดท้ายคือรุ่นนี้ค่ะแก้ปัญหาเหมือนกันสำหรับคน home use ใช้อะไรไม่เป็นเลย 1 มันค่อนข้างสูงนะคะตัวเนี้ย180 กรัมนะน้ำหนักตัวนี้190 กรัมนะ ตัวนี้สังเกตนะคะแคบและสูงกว่านั่นหมายความว่า สำหรับ Home Use ที่อยากจะซื้อแค่ jug เดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือน่าจะต้องใช้ตัวนี้ ตัวเนี้ยหัวเชิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันนะคะ ถ้าเรากลับแก้วคืนเร็วเกินไป ตัวนี้จะช่วยส่งให้ตัวเนื้อนมเนี่ยค่ะไปสะบัดลายได้ง่าย และก็วิธีการจับอะไรพวกเนี้ยค่ะที่ออกแบบมาสำหรับคนที่คือใช้ครั้งแรกแล้วคือแบบว่า หรือฝึกมานานแล้วไม่เป็นเลยอะตัวนี้บอกเลยว่าช่วยเยอะนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบสไตล์แบบหน้าเชิดแบบนี้อะตัวนี้เรียกว่า Air Force มาจากเครื่องบินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไอเดียก็เหมือนเครื่องบินที่พุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนมก็จะวิ่งลงเนาะตัวนี้แบบเทลาย basic ดีมาก ถ้าเกิดคาเฟ่หรือคนไหนเนี่ยไม่ค่อยได้เน้นลายวาด ตัวนี้ดี แต่ว่าทุก jug ของพี่จิบี้ทำลายวาดได้หมดนะคะ มันจะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ เป็นไซส์ที่เข้ามาใหม่ ชื่อว่า 480 ml ทำไมต้องมีไซส์นี้ ต้องย้อนกลับไปก่อนว่า เวลาที่เราทำลายในแก้วใหญ่เนี่ย เวลาที่เราไปแข่งนะคะ ระดับประเทศระดับ world นะคะ หรือระดับภาคระดับรัฐส่วนใหญ่เขาจะใช้แก้วนะคะ 300 ml นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราไปแข่งอะค่ะเราจะตีด้วย jug 1 liter เนาะเพราะเราต้องทำ2แก้ว แต่เวลาที่เราอยู่ที่ร้านเนี่ย เราต้องทำที่แก้วเดียว ถ้าเราตีด้วย jug 420 ml เนี่ย บางลายเนี่ยนมพอ แต่บางลายนมไม่พอ เพราะว่าลายสมัยเนี้ย add elements เข้าไปค่อนข้างที่จะเยอะ พี่จิบบี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเราควรจะมีอีกไซส์หนึ่งซึ่งประมาณไม่ถึง 500 นะ 500 จะเยอะเกินไปประมาณ 480 เพื่อให้สามารถตีนมแล้วมีนมเหลือ คือสามารถเลือกเอานมส่วนที่ดีเนี่ยมาใส่ใน jug แล้วก็เทได้ ก็คือไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป และก็สามารถคาเฟ่ได้ เพราะว่าบางคนตี 420 ml ถ้าเขาตีไม่เป็นเนี่ย มันอาจจะมาใส่ใน 12 ออนซ์ใน take away ถึง 16 ออนซ์แล้วมันอาจจะขาดขาดเกินเกินอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่จิบบี้ไม่มีปัญหานะ แต่พี่รู้สึกว่าถ้าเรามีอันอีกไซส์หนึ่งเนี่ย ขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างก็คือจะจบเลย คือจากนั้นก็คือ ใช้ได้ทั้งเล็กกลางใหญ่อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยต้องผลิตอีกอันนึงขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือ รุ่น ตัวใหม่เลยนะคะทำไมพี่จิบบี้ต้องผลิตอันนี้ อ่ะดูนะ ตัวเนี้ยเหมือนกัน The Mother of Everything นะคะ The Mother Mold ทุกอย่างนะคะ มาจากตัว Warrior ซึ่งเราเลิกผลิตไปแล้ว แต่ตัวเนี้ยพี่จิบบี้เนี่ย เอาความ มนและแหลมเนี่ยมาจากตัว Sumo นะคะ แต่ไซส์เนี่ยเอามาจากตัว Warrior นั่นเองเนาะ เวลาที่คุณใช้ JIBBIJUG นะคะ เดี๋ยวพี่จิบบี้จะบอกนะว่าจากพี่จิบบี้เนี่ยจะออกแบบให้นะคะ ตรงท้องของปากจักเนี่ยหยุดอยู่ตรงไหนคือคุณใส่นมตรงนั้นนะคะ ทุกรุ่นนะคะจะถูกออกแบบมาแบบนี้หมด คือพี่จิบบี้รู้แล้วว่ามันต้องอยู่ตรงนี้นะคะ โดยการที่เรามองจากข้างในนะคะ เนาะเราก็จะใส่ นะคะ ข้างในตรงนี้นี้นะคะ jug นี้เนี่ยเป็น jug ที่ชื่อว่าไดเมียวนะคะ ไดเมียวก็คือว่าเอามาจากชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือเป็นเหมือนท่านขุนมุนนายที่ปกครองนครอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าเออพอใช้แล้วคือเท basic ดีแบบมันคือปากมันยังแหลมอยู่แล้วมันไม่ได้แบบมนจัดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องยอมรับกันเลยว่าจากที่ปากแหลมมากๆเนี่ยเวลาที่เราเอามาวาดที่เป็นลายวาดสมัยใหม่เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าลายวาดสมัยใหม่เนี่ยจะเน้นที่ความ realistic เพราะฉะนั้นหน้าจะกลมแต่ถ้าเกิด jug เราแหลมมากๆเนี่ยหน้าเราเวลาที่เราวาดออกมาหน้ามันจะไม่ค่อย cute เนาะหน้ามันจะดูเป็นแข็งๆแบบสี่เหลี่ยมซึ่งโอเคมันอาจจะเหมาะกับบางลายเช่นยูนิคอร์นแต่ถ้าเราเริ่มไปวาดกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่ cute แล้วเนื่องจากความที่ว่ารุ่นแรกๆเนี่ยมันแหลมไปนะคะพอไปในวาดลายวาดปุ๊บ มันอาจจะมีการน้ำรั่วออกไปทางทิศทางที่เราไม่ได้บังคับว่าพี่จิบบี้ทำลายวาดได้ไหมทำได้นะคะแต่พี่จิบบี้จะต้องวาดอีกทางหนึ่งเนี่ยมันก็จะยากสำหรับคนที่ไม่มี skill อันนี้คือสิ่งที่พี่จิบบี้เนี่ยใฝ่ฝันว่าอยากจะทำมานานมากๆแบบคือเป็น jug เดียวที่จบทุกลายคือยังแหลมอยู่ยังมนอยู่อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งพอได้ตัวนี้รู้สึกว่าเรา happy มากซึ่งพี่จิบบี้เนี่ยสั่งทำไปแล้วนะก็จะมีโลโก้ติดตัวนี้เป็นตัว prototype 100 ml เนี่ยบอกเลยว่าง่ายๆมากพี่จิบบี้มีแค่อันเดียวนะคะสำหรับปากแหลมนะคะปากมนมีเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวให้ดูปากก่อน นะ ปากจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ยาวไม่เล็กคือ perfect มากๆคือไม่สามารถทำให้ดีกว่านี้ได้แล้วนะคะสังเกตว่าพี่จิบบี้ไม่ทำแล้วเพราะว่าคืออันนี้มันเหมาะกับ body ของเขามากๆเลยนะคะกำลังโค้งกำลังสวยแล้วก็ไซส์กำลังดีนะคะสังเกตดูเนาะทีนี้เนี่ยมีทั้งหมด4รุ่นเลยทีเดียวมันต่างกันยังไงอันนี้นะคะจะหนักอยู่ที่240กรัมนะคะสังเกตหู หูก็กำลังดีนะคะจับแน่นนะคะตรงนี้ไม่หลุดสวย แต่ว่าก็ยังมีคน complain อยู่ว่าหูค่อนข้างที่จะเล็กเพราะว่าฝรั่งเนี่ยบางทีมือเขาจะใหญ่นะคะแล้วถ้าบางคนที่จะจับแบบใช้อารมณ์จับแบบนี้นะคะ เป็นหูทรงนี้นะคะ240กรัมเหมือนกันนะคะลายไหนที่จะเป็นลายที่เราต้องใช้แรงดันแรงผลักพวกนี้นะคะแนะนำว่าจะต้องมีน้ำหนักนิดนึงแต่ไม่ได้เยอะ Musketeer 3เนี่ยจะขายดีกว่า Musketeer 4 เพราะว่าหูเนี่ยยาวเท่ากับ Musketeer 2 เลยแต่ว่าทำตรงนี้ให้แคบลงเพื่อทำให้ที่เวลาเราจับเนี่ยนะคะแนบสู่ body แต่ถามว่าทำไมพี่จิบบี้ไม่ค่อยชอบ Musketeer 3 โดยส่วนตัวพี่จิบบี้เป็นคนมือสั้นมากอย่าลืมนะเฉพาะพี่เท่านั้นเพราะพี่สูงแค่150เซนนะ มือของพี่ตัวเนี้ยเห็นนิ้วโป้งไหมคะนิ้วโป้งตัวเนี้ยเห็นไหมมันโผล่มาไม่พ้นทำให้เวลาที่พี่วาดลายแล้วเวลาที่พี่กดเนี่ยพี่ไม่มีน้ำหนักเนาะนี่คือเหตุผลที่พี่ทำ Musketeer 4 ขึ้นมา ดูนะคะ เล็กแคบและทุกอย่างตรงกลางทำให้เรามีพื้นที่ตรงปาล์มนะคะเหมาะแล้วสังเกตดูนะเห็นไหมนิ้วโป้งพี่จิบบี้อ่ะเวลาที่จิบบี้จะวาดหน้าสัตว์หรือลากอะไรเงี้ยเลิศสุดๆเลยแต่อย่าลืมนะคะจากที่ปากแหลมเวลาที่เราลากเนี่ยบาง angle เราอาจจะต้องลากคนละมุมกับจากปากมนแต่เช่นเดียวกันถ้าเกิดใครที่ต้องการเป็นลายวาดสุดๆไปเลยไปสำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะก็คือแก้วนี้นะคะ300 มิลนะคะให้ใช้ Iron Man เลยเท basic ดีมากเทได้ทุกลายนะคะแล้วก็ลายวาดเลิศสังเกตว่าหูเนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะคะกับ Musketeer 4 กับ Iron Man นะคะคือเป็นหูที่ออกแบบมาสำหรับการวาดโดยแท้นะคะนะสุดยอดเลย ปากเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เล็กไม่แหลมเกินไป คือยังแหลมพุ่งอยู่ แล้วก็มีปลายมนแล้วก็มีจะงอยตรงนี้นะคะ เอาไว้ที่เวลาที่เราวาด สวยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะของแท้นะคะ ต้องมี โลโก้นะคะ JIBBIJUG นะแล้วน้ำหนักทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าจักมาแค่ 200 กรัมจักเบานะคะ แต่ไม่ได้เบาเกินไปนะคะเดียวนะ คือ 200 พอมาเทสะบัดด้วยเนี้ยเฮ้ยง่ายมากขึ้นดี แล้วก็เวลาที่เราเอาไปวาดด้วยแก้วใหญ่ วาดง่ายค่ะ เบานะคะ วาดดีมากๆเลยอ่ะและสำหรับคนที่มือใหญ่ล่ะทำยังไง แล้วก็ชอบเทลาย basic เป็นหลักแต่อยากจะได้จักใหญ่ๆ นี่เลยค่ะ ความหนาอยู่ที่ 0.6 มิลลิเมตรนะคะ คือว่าบอกเลยว่าบาง ก็พยายามอย่าทำตกทำหล่นนะคะทำยากมากๆ เพราะว่ามันบาง แต่ว่าบางทำให้เราฝึกสะบัด คนที่สะบัดไม่สวยลายไม่มาไม่ดีไม่ clean ไม่คม อันนี้ค่ะ แล้วให้ดูปากนะคะ ปากตัวนี้จะคล้ายๆกับไดเมียวตัวใหม่ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 0.6 มิลลิเมตรนะคะ คือว่าบอกเลยว่าบาง ก็พยายามอย่าทำตกทำหล่นนะคะทำยากมากๆ เพราะว่ามันบาง แต่ว่าบางทำให้เราฝึกสะบัด คนที่สะบัดไม่สวย ลายไม่มา ไม่ดี ไม่ clean ไม่คม อันนี้ค่ะ หนักแค่ 200 กรัมเท่านั้นเอง และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีสีอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของจักปากมนสำหรับคนที่ชอบไม่มีสีอีกตัวหนึ่งนะคะ พี่จิบบี้มี 600 ml basic อย่างเดียวเลยนะคะ คนที่ชอบเททิวลิปจับๆเลยอ่ะดูปากมนแบบนี้ตัวนี้ไม่มีสีเหมือนกันนะคะ ชื่อ Night Rider นะขอกลับไปพูดถึงตัวคลาสสิกหน่อย สมัยก่อนพี่จิบบี้จะมีนะคะจักที่เป็น ลายเซ็นแบบนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะคะ สังเกตว่าจะมีคนใช้หลายคนเลยมี 2 รุ่นชื่อคลาสสิกและ Night นะ ตัว Night ขายหมดไปแล้วแล้วก็มีคลาสสิกคลาสสิกปากจะออกแหลมๆหน่อย Night จะปากมน ซึ่งคนจะซื้อไปเพื่อดัดปากนะคะ แล้วก็ซื้อไปทำลาย basic อย่างแชมป์ที่อิตาลีเนี่ยปีนี้เขาก็จะใช้ของพี่จิบบี้หมดเลย แต่เขาจะเอาไปดัดปากนะ แล้วก็จากรุ่นนี้หนัก 200 กรัมนะคะ ก็คือว่า 1 มันไม่ได้หนักเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยชอบซื้อไป modify ปากนะคะ แล้วก็เอาไปทำลายวาดต่างๆนั่นเองคนที่มีจักที่เป็นลายเซ็นเนี่ยให้เก็บไว้นะ นี่เป็น masterpiece เลย อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เป็นลายเซ็นเนี่ย ก็จะเป็นรุ่นฮีโร่อันนี้ยังมีขายอยู่นะคะ สังเกตปากนะคะ จะออกแหลมๆ ยาวๆ มนๆนะคะ ตัวนี้มันจะเหมาะกับคนที่กำลังแบบฝึกถือจักแบบนี้นะคะพี่จิบบี้ก็เลยออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเหมือนกันนะตัวนี้อ่ะตัวนี้จะหนักอยู่ที่ 240 กรัมนะคะ ก็คือว่าเหมาะกับลาย basic นั่นเองก็จะเป็นสายโอสคูนะคะ ก็จะเหมือน Musketeer 1 Musketeer 2 แล้วก็ Hero นะคะ หนัก 240 นะ ตัวสุดท้ายนะคะ ถ้าคนที่ชอบแบบว่าไม่หนักไปไม่เบาไปแนะนำตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้วาดรูปได้ Predator หนักอยู่ที่ 220 นะคะ พี่จิบบี้ใช้ในการแข่งขันปีหนึ่งเหมือนกันนะคะ ปากจะเป็นแบบนี้ดูปากเลย ปากจะสั้นนะคะ เราต้องเทติดผิวนะ แล้วก็เป็นลายวาด แล้วก็น้ำหนักไม่หนักไปก็เป็น Predator นะคะ อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้พี่จิบบี้จบไปแค่นี้ก่อน เพราะว่าตัวพี่จิบบี้เองก็รู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยมากเลยคลิปนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ วันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนเนาะ รู้สึกว่าขนาดพี่จิบบี้เองเนี่ยต้องมานั่งอธิบายอะไรอย่างเงี้ยซ้ำๆๆไปซ้ำๆมา แล้วก็พี่จิบบี้ก็รู้ว่าลูกค้าก็คงจะงงกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้พี่จิบบี้นะคะ เจอกันค่ะ